กราบนมัสการหลวงตานะคะแล้วก็ คณะสงฆ์ทุกรูปค่ะแล้วก็กราบนมัสการแม่ชีแล้วก็เพื่อน ผู้ร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านนะคะ ก็ ชื่อลีน่านะคะ อายุ52ปี มีธุรกิจส่วนตัวค่ะอยู่ที่จังหวัดระยอง แล้วก็ ที่ได้มาปฏิบัติธรรมในวันนี้ค่ะต้องยกความดีให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนชวนมาปุ๊บก็ลองขออนุญาตที่บ้านเขาอนุญาตก็มาเลยค่ะจริงๆก่อนหน้านี้เคยมาแล้วเมื่อ10ปีที่แล้วนะคะแล้วแต่ตอนนั้นเมื่อ10ปีที่แล้วอ่ะไม่รู้จัก เรียกว่าไม่รู้จักเลยว่า พระพุทธศาสนาคืออะไรแบบนี้ค่ะก็คือมาเหมือนแบบช่วงนั้นก็มีทุกข์เหมือนกันเพื่อนก็ลากมาก็มาเลยค่ะมาเสร็จแล้วก็ เกิดสภาวะธรรมก็เลยรู้สึกว่า แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มั่นใจแล้วก็ปิดวาจาด้วยแล้วก็ เลยไม่ได้ถามอะไรไม่ได้ถามใครก็กลับบ้านไปแบบงงๆแบบนั้นเงี้ยค่ะแล้วก็ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ธรรมดาแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกเราอะค่ะมีจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่เราสามารถพ้นทุกข์ได้ก็เลย ตัดสินใจกลับมาอีกในครั้งนี้นะคะแต่ สาเหตุที่ห่างไป10ปีเพราะว่าพอจาก10ปีที่ผ่านมามันก็มีเรื่องเหมือน มีเรื่องที่ต้อง ดูแลแก้ไขที่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ส่วน ที่มาครั้งนี้ค่ะ ช่วง3วันแรกนะคะก็ พบกับความทรมานมากมากมากเลยค่ะคือแบบแทบเดินไม่ได้เลยแต่ถ้าตอนนั่งอย่างเงี้ยนั่งสร้างจังหวะอย่างเงี้ยค่ะนั่งได้เวลาสร้างจังหวะจะขยันมากๆเลยเพราะว่า ครั้งเมื่อ10ปีที่แล้วที่ตอนได้สภาวะก็คือหลวงตาพาทำนะคะหลวงตาท่านจะบอกว่าทำแรงๆลืมตาโตๆก็ ตอนแรกตอนนั้นก็ทำไปแล้วก็ได้สภาวะไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยค่ะแต่พอเรากลับมาที่นี่อีกเราก็เลยแบบพยายามทำตลอดนั่งก็คือจะไม่เคยนั่งคือกล้าพูดได้เลยว่าไม่เคยนั่งเฉยเลยค่ะที่บนศาลาเนาะเวลาขึ้นมาสร้างจังหวะค่ะแล้วก็เข้าใจว่าตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องสร้างจังหวะก็คือทีเนี้ยก็คือให้เรารู้สึกตัวอยู่กับตัวอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นฟังหลวงตาตอนกลางคืน ที่3วันไม่สบายแล้วก็พอดีมีพี่เขากรุณามาบอกวิธีแก้คือ เรื่องปวดเมื่อยนะคะแล้วก็มีโรคประจำตัวก็แก้ไขไปแล้วทีนี้วันที่4เราก็เช้าวันที่4ค่ะรู้สึกร่างกายโอเคแล้วก็ลุยเลยค่ะทำแรงๆบนศาลาเนาะแล้วก็เริ่มเหมือนกับรู้สึกตัวได้ดีขึ้นกว่าทุกวันพอลงไปที่ลานจงกรมอะค่ะก็ เริ่มรู้สึกว่ามันเห็นตัวง่วง ขึ้นมาแล้วเราเหมือนสติเรารู้ทันว่าเอ้ยเราง่วงง่วงปุ๊บแล้วเราจะทำยังไงคือ3วันที่ผ่านมาค่ะบอกตรงๆว่าความง่วงทรมานมากที่สุดแล้วในใจเราลึกๆก็คือเราจะไม่อยากง่วงแบบนั้นอีกแล้วมันทรมานมากเราต้องออกให้ได้อย่างเงี้ยทีนี้หลวงตาพูดว่า เคยหลวงตาบอกว่า ออกมาออกมาตอนที่พวกเรานั่งทำกันอยู่หลวงตาบอกว่าออกมาออกมาอย่าเข้าไปออกมา ก็ไม่เข้าใจว่า หลวงตาบอกออกมาออกมาออกได้ยังไงแต่พอไปที่ลานจงกรมเช้าวันนั้นนะคะเห็นเลยว่าเอ้ยความง่วงมันมาอย่างเงี้ยแล้วก็บอกมันจะมีจิตอีกอันนึงบอกว่า ออกมาออกมาอย่าเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะประมาณสัก มันก็ไม่ง่วงแป๊บนึงแวบเดียวค่ะมันมาอีกแล้วเห็นมันอีกแล้วเอ้ามันมาอีกแล้วก็ทำแบบนี้ประมาณ3ครั้งแล้วมันจะรู้สึกสว่างปุ๊บขึ้นมามันไม่ได้สว่างแบบว่าอะไรมาแค่เหมือนตาเราเนี่ยค่ะจากที่เราเห็นเนี่ยมันจะสว่างขึ้นนิดนึงแล้วมันไม่ง่วงเลยค่ะไม่ง่วงอยู่ได้2วัน ก็ พอวันที่3ก็เริ่มเอาอีกแล้วค่ะแต่วันหมายถึงว่าวันที่ ก็จะกลายเป็นวันที่5เนาะวันที่5ก็เหมือนเริ่ม ง่วงอีกแล้วเราก็พยายามค่ะพยายาม ทำสติก็เลยเข้าใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ต้องให้ มีสติอยู่กับตัวเพราะว่ามันจะมีกำลังไปสู้กับความง่วงค่ะอันนี้ไม่ทราบว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเหมือนจากประสบการณ์ส่วนตัวก็คือถ้าเรามีสติมีกำลังอย่างเงี้ยคือเหมือนที่บอกว่าทำไปทำไปทำไปสะสมเหมือนเป็นเวลขึ้นมาเรามีพลังปุ๊บเราก็จะทะลุมันไปได้ประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็ ส่วน เรื่องความง่วงก็จบไป เราก็มีวิธีแก้เราแล้วว่าเวลาเราจะแก้ง่วงยังไงส่วนที่เหลือก็พอวันที่4อะค่ะมันจะรู้สึกว่า แบบอยู่ดีๆก็ในใจก็ชมตัวเองอู้ดีเนาะอันนี้ก็ดีขนาดแบบวางรองเท้ายังมองไปอุ้ยเนี่ยดีเชียววางรองเท้าเป็นระเบียบอุ้ยดีแบบอยู่ดีๆเขาก็ขึ้นมาว่าอุ้ยเราดีอย่างนั้นเราดีอย่างเงี้ยแต่มันมีใจอีกดวงนึงอะค่ะเหมือนบอกว่า เฮ้ยไม่ใช่ดิชมตัวเองได้ไงอะไรประมาณนี้มันจะมีอะไรค้านอยู่อย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วมันก็พออีกวันนึงวันที่5ก็จะ อีกมุมนึงค่ะ ทีเนี้ยจะเห็นความไม่ดีของตัวเองอะ ว่าเราไม่ดียังไงเราไม่ดียังไงอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีขึ้นมาให้เราเห็นเลยให้เราเรียนรู้ว่า จริงๆแล้วเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ซึ่งไม่ใช่ว่าหลอกนะคะคือไอ้สิ่งที่เราไม่ดีจริงๆแหละเรานึกได้แล้วเราก็กลับไปก็จะไม่ทำแล้วอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ส่วนอีกวันนึงมันจะเห็นความขี้โม้ของตัวเองค่ะ แบบมันอยากเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้แบบอุ๊ยเดี๋ยวเราจะไปเล่าเรื่องนี้ให้คนนู้นฟังจะเรื่องนี้ให้คนนู้นฟังอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นความ ความขี้โม้ของตัวเองอะอยากเล่านู่นอยากเล่านี่เดี๋ยวแล้วเราก็จะรู้สึกตัวเอ๊ะทำไมเราเป็นแบบนี้เอาอีกแล้วไม่ได้เกี่ยวถึงไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับปฏิบัตินะคะหมายถึงว่าเราจะเอ้ยเราจะอันเนี้ยดีเดี๋ยวเราจะไปบอกอันนั้นนี้คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนิสัยขี้โม้แบบเนี้ยมันขึ้น แล้วก็ส่วน นี้มีอะไรอีกไหมเนาะ จำไม่ได้แล้วค่ะมันก็จะประมาณแบบนี้แล้วก็ความรู้สึกที่ เหมือน จริงๆอะค่ะตัวเองก็อยากเบื่อทางบ้านนะคะเบื่อมากอยู่แล้วเนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะทางบ้านตอนนี้คือเมื่อก่อนอาจจะมีปัญหาแต่ตอนนี้ก็คือทุกอย่างแบบดีมากแบบมีแต่คนเอาใจ อะไรไปแบบทุกอย่างเลยค่ะคือตอนนี้ ก็รู้สึกว่าอยากบวชไม่อยากไปอยู่ทางโลกแล้วอะไรแบบนี้ค่ะอยากเหมือนความรู้สึกเหมือนที่เมื่อวานแม่ชีพูดอย่างเงี้ยค่ะแบบ เข้าใจความรู้สึกเลยก็รู้สึกเหมือนแม่ชีแบบนี้ค่ะ แต่ว่า เราก็ต้อง เคลียร์เนาะเคลียร์เหมือนเคยบอกกับสามีอะค่ะบอกว่า เนี่ยไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วอยากบวชอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องบวชเดี๋ยวจะแบบทำสถานที่ให้อยู่บ้านนี่แหละก็จะไม่ ก็คือจัดสถานที่ให้อะแต่เราก็เข้าใจแล้วพอ เราจิตเราสงบปุ๊บพอเราไปเจอลูกค้าเราไปเจอมันมีผัสสะเข้ามากระทบเราตลอดแบบนี้ค่ะเราก็หลุดแล้วก็ให้อยู่บ้านน่ะก็จะเป็นคนนิสัยแบบ ไม่ค่อยดีค่ะอารมณ์ร้อนอารมณ์เสียอะไรแบบนี้เพราะว่ามันสิ่งมันมากระทบเราอ่ะเราก็บางครั้งเราก็ติดดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากแก้ไขอยากแก้ตรงนี้ก็เลยมาหา ก็เลยเข้ามาปฏิบัติธรรมคือที่ผ่านมาระหว่าง10 ปีอ่ะ ก็มีปฏิบัติธรรมบ้างนะส่วนมากจะฟัง YouTube ค่ะฟังธรรมะเยอะมากแล้วก็ปฏิบัติแต่ว่าไม่ได้ก้าวหน้าค่ะบอกเลยก็แค่ทำให้จิตใจเราสบายขึ้นแต่ว่าไอ้นิสัยไม่ดีของเราไอ้ที่เราอยากละทิ้งอะไรพวกนี้มันไม่ได้หายเลยค่ะ แต่ว่าอย่างเมื่อวานที่แม่ชีพูดหรือว่าที่หลวงตาพูดมาหลายๆวันนี้ก็ทำให้คิดว่าแบบอยากบวชค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
โอ้หาวัดที่จะบวชได้หรือยัง
ถ้าต้องบวชก็คือต้องที่นี่ค่ะถ้าต้องบวชนะเจ้าค่ะแต่ถ้าไม่ได้ก็อยู่บ้านค่ะเพราะว่า วัดน่ากลัวเจ้าค่ะวัดอื่นนะ ก็อยู่
โสมพนัส welcome welcome ยินดีต้อนรับนะครับ นี่เห็นไหมคุณแม่ชีนั่งแถวหลังเนี่ยพรรษาหนึ่งทั้งนั้นเลยบวชได้แค่ครึ่งพรรษาเองนะหน้าใส มีสภาวะธรรมรองรับทุกรูปเลย มาบวชพรรษาก็ได้นะถ้าตั้งใจจริงนะถ้าศรัทธาจริงอยากฝึกจริงตั้งใจจริง
ก็อาจจะ แต่ที่ตั้งใจก็คือกลับไปบ้านก็จะตื่นตี 4เจ้าค่ะแล้วก็เดินจงกรมลองดูก่อนว่าเราเพราะว่านิสัยเป็นคนขี้เกียจเจ้าค่ะโยมก็กลัวมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนิสัยจะแบบ ไม่เคยอยู่ที่บ้านจะเป็นที่หนึ่งเนี่ยเจ้าค่ะไม่เคยมีใครว่าอะไรเราได้ถึงว่าเราก็ ทำอะไรเราไม่ได้เลยแต่ว่าอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่วันแรกเครียดมากเลยเจ้าค่ะกลัวพระ <laughs> กลัวไปหมดเลยเจ้า
อยู่ที่บ้านเราอาจจะเป็นที่หนึ่งลองมาอยู่โสมพนัสดูก่อนนะ มาฝึกนะมาฝึกหลายๆอย่างเนาะ เอาอนุโมทนานะสาธุ